สวัสดีค่ะ ชื่อวันธนีนะคะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์มาศปี 2560 นะคะ ตอนแรกเนี่ยที่มาเรียนกับทางท่านอาจารย์มาศเนี่ยก็เขาคิดว่าจะเรียนแต่ฮวงจุ้ยอย่างเดียว แล้วก็คิดว่าจะเรียนแค่ฮวงจุ้ยแล้วก็เอาไปใช้ ปรากฏว่าพอเรียนไปเรียนมาเนี่ย ถึงรู้ว่ามันต้องเรียนดวงด้วย มันถึงจะเอาไปใช้ครบ ปรากฏเรียนไปจนถึงสุดท้าย เรียนจนครบคอร์สทุกอย่าง พอหลังจากเรียนครบคอร์สแล้วเนี่ย แล้วก็ทางท่านอาจารย์เนี่ยเขาก็มีซีดีให้ฟัง แล้วก็มีหนังสือให้อ่าน แล้วก็อ่านแล้วก็ศึกษา แล้วก็พร้อมฟัง คลิปเสียงของท่านอาจารย์ไปด้วย ก็ทำให้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็เอาไปใช้ ซึ่ง วิชาของท่านอาจารย์เนี่ยใช้ได้จริง แล้วก็ เห็นผลมาก ในหลาย ๆ เรื่องรวมทั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ไปตั้งฮวงจุ้ยให้กับทาง น้าสาวก็มีคอนโดให้เช่า ปรากฏว่าตั้งวันนี้ พรุ่งนี้มีคนมาเช่าเลย ทั้งที่แกปล่อยเช่ามาเป็นปีแล้วไม่มีคนมาเช่า พอตั้งปุ๊บเนี่ยมีคนมาเช่า ซึ่งแก Amazing มากๆ แล้วก็ทำให้แกก็คอยให้มาเช็คดวง แล้วก็ช่วย พี่น้องช่วย ญาติพี่น้องหลาย ๆ คนด้วย แล้วก็พวกเพื่อนๆด้วยหลายคน ก็คือช่วยดูดวงแล้วก็ช่วยจัดฮวงจุ้ยอะไรเนี่ยชีวิตเขาก็ดีขึ้น นะคะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือ เราก็ อย่างเช่นการงานเนี่ย มันได้โอกาสแล้วก็มนุษยสัมพันธ์ดีๆมาจากทางการที่เรามาเรียนดูดวง เพราะเราดูให้เขาเขาก็รู้สึกดีกับเรา แล้วก็งานการเงินทองที่แบบเหมือน มันเป็นบันไดไต่เต้าให้เราเหมือนแบบ ได้งานเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าเขาก็ มันเหมือนเป็นเสน่ห์ในตัว นะคะ แล้วก็เราน้าสาวเขาก็ถามว่า ทำไมไม่มาเรียนนานแล้วเราบอกแต่ก่อนก็ไม่รู้หรอก แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเสียดายนะ เรียนช้าเกินไปจริงๆ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนน่ะ มาเรียนฮวงจุ้ยกับดวงนะคะ มันจะได้ เอาไปปรับใช้กับชีวิตดีๆขึ้น แล้วก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มาศมากๆเลยที่ท่านอาจารย์มาศเนี่ยเปิดสถาบันสอน แบบนี้แล้วก็วิชาแบบนี้ทำให้ช่วยเหลือ เราได้เยอะเลย ขอบคุณค่ะ